สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดครูบาวัดป่า งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของครูบากระหลุดนะคะครูบากระยำให้คักนะคะ 5885ก็มา95เนาะค่ะคุณผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันไหมเนาะค่ะว่าครูบาจะฝันว่าจังใดหรือว่าจังใดเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
การครับครูบา
กราบนมัสการเจ้าค่ะครูบา
เป็นยังไงคือทรงอารมณ์ดีนะครับผม
โอ้ยอารมณ์ดีก็คือว่าล่ะ
งวดที่แล้ว โอ้เสียดายนะครูบาเนาะบทที่แล้วบ่เขาได้อพี่น้องได้องวดเก่านะครับ5885 7557นะครับ ออก9559
อืม
รางวัลข้างเคียง <laughs> บ่เขาพี่น้องฝนตกบ่ครับเมื่อวานครูบา
เด้ตกครึ้มครึ้มมาลมตกก็คือเห็นแล้วนี่เพราะซ้ำดินขี้ดินฮะไล่
ครับผม จะมาเห็นเป็นห้อยคือฝนตกอยู่
นี่ซับซ้ำนี่ล่ะก็หมานอยู่ได้ 43หาบ่เว้า
หมานอยู่ ยังบ่ได้เว้าติครับผมจังว่าคือว่าครูบาคือเป็นทรงอารมณ์ดีที่เห็นโทรบอกเบาเถาจังไหนคือว่า
โอ้ยเด็กมาตัวเก่านะ
ครับผม
มาตัวเก่า
ฝันในตรงวันเลยติครับครูบา
แม่น
เห็นบอกบ่าวเฒ่าพี่น้องครูบาว่าฝันดีเด้
มักก็มักก็เอานำบ่มักแล้วก็แล้วแต่ก็เบิ่งเป็นเพื่อความบันเทิง
เบิ่งของความบันเทิงนะครับเนาะ
อ่านไปคันบ่ซื้อคันบ่ซื้อก็แล้วแต่ซื้อให้ครูบาจัดผู้เดียวก็ได้
<laughs>
เพราะว่ามันฝันต่องวดน่ะวันที่16น่ะตรงนี้ว่าฝันเห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปทำคลิป
ครับ ครับ
ไปทำคลิปไปขับรถจากไหนไปต่ำโพน
ครับ
รถนั่นมันปีนโพนมันหงายแต่งเลยไหม
ครับ
ป้ายทะเบียนรถหอยต้องแรงเห็นคักแต่5550
ครับผม
เออเป็นอย่างบ่เนาะก็เลยตื่น
อืม
บัดนี้ตกวันที่10วันที่10 10 17วันพระ
ครับ
กำลังฝันว่างูตัวเก่างูเด็กน้อยห้าคน
ครับ
เด็กน้อยนั่นมัดผมจุกนี่ห้าคน
ครับ
พาไปเบิ่งไปเฮือนเก่า
ครับ
เฮือนน่ะเป็นคือจังหนังแม่นาคน่ะเป็นเฮือนเก่าเป็นสมัยเก่า
ครับ ครับผม
ไปพอไปพ้องูตัวงูทองคำตัวนั้นล่ะ
ครับ
งูทองคำตัวนั้นก็เลยบอกว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อว่าซั่น
ครับผม
ก็มาอันก็เลยบอก แล้วคดเป็นตัวเลขไหม
ครับ
คดเป็นตัวเลขนี่เป็น50แล้วก็58
50 58
แม่น
ก็เลยยังมักตัวเก่า
ตัวเก่านะมัก
เพิ่นมาอย่าลืมตัวเก่า อันนี้งวดเก่าท่านผู้ชม50กับ58
ก็สั่งลอตเตอรี่ไปเนี่ยตัวนี้
วงคักเนาะ
5885
ครูบาวงให้คักเป็น95พี่น้องครับ
ใครอยู่ยัง 43 ซอย มันบ่เป็นตาลงอะนะ
ครับ ก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยบ่ได้บอก เพราะว่า มันบ่ครับผม
มันฝันบ่เป็นตาเว้าลงคลิป
ครับ
ก็เลยส่งกินเอาผู้เดียว
ครับผม
แม่น
โอ้
แต่ว่าไอ้ที่ฝันตรงวันนี่ฝันว่าบ่าวเฒ่า
ฝันอันว่าบ่าวเฒ่าล่ะไปเฮ็ดคลิป
ครับ
อยู่กลางทุ่งนาแหม
ครับผม
มันเป็นทุ่งนา จักผู้ชาย เป็นผู้ชายจ่อยๆ ดอก
ครับ
มันเฮ็ดคลิปแล้วก็พากันเว้า ถือโทรศัพท์เว้าอะนะ
ครับผม
เว้าไปขึ้นรถ แต่บ่มีสองคน มีอีกผู้หนึ่ง
ครับ
เออ บ่เว้าชื่อลาวดอก
ครับ
เอ้า ช่องบ่าวเฒ่าคือมีสามบัดนี้ สามคน
ครับ
โอ้ เพิ่นได้ทีมงานมาเพิ่มบ่ แต่บ่าวเฒ่ากับแม่หมูบ่เห็นครูบาเด้
ครับ
วันนี้ไปขับรถจั่งใดจั่งไปตำโพนแหม
ครับ
ปีน
คิดว่าเป็นเลขทะเบียนบ่าวเฒ่า
ก็ 50 นั่นแหล้ว
รถนี่พลิกเลยบ่ครับ
มันพลิกแต่มัน
พัง พังบ่รถเนี่ย
มันบ่พังเด้ แต่มันพลิก พลิกหาบ่หงายเด้ พลิกข้าง
แต่แข้งข้าง
ป้ายทะเบียนก็เลยห้อยต้องแรง มันห้อยตรงๆ
ห้อยตรงๆ ลงมา
ห้อยตรงๆ ครูบาว่า 50 มันสิเป็นลางบ่หยังวะ
เอา 55 จะเป็นบนบ่ แต่ถ้า 50 มัน 5550 เนี่ยครูบา
มันสิห้อยเลข
ครับ
เลข 50 ห้อยตรงรองลงมา เดี๋ยวครูบาสิบอก
ครับ
เขียนตามครูบาโลด 458
ครับผม เอาคือได้ 458 ครับครูบา
โอ้ย
458 มาแต่ไส 458
นี่ สิบอกดอก
ครับ
แล้วก็ 50 ส่ำนั่นล่ะ จบ
58 นี่อยู่บ่ครับผม 58 ตัดอยู่บ่
นี่ก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเด้
ครับ
เน้นตัวนี้ คักเลย
ครับผม ขีดไว้ก่อนหรือให้วงเลยครับครูบา
ห้อยวงโลด 50 น่ะ พะโวด คัก
คักแล้ว
แม่น
ครับ จองไว้แล้วลอตเตอรี่สองคู่นี่
แม่น
โอ้ ครับท่านผู้ชม ยังว่าครูบาโทรไปบอกบ่าวเฒ่าอยู่ว่าให้จอง
เออ เพราะว่า
ครับ
มันบ่ออก ย่านมัน
จังได๋คือตีเป็น 458
458 นี่บ่
ครับ
คิดมัก เว้าตรงๆ ว่าครูบาฝันได้สองคู่นี่ละ
ถ้าฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถบ่าวเฒ่านี่ บ่าวเฒ่าคิดว่าจะเป็น 550 พุ้นนี่มากกว่าครับครูบา
บ่ บ่ มันมาฝัน มันมาฝันอีกรอบหนึ่งอะเด้
ครับ
มันพอได้ 50
ครับ
50 กับเด็กน้อยห้าคน
กับเด็กน้อยห้าคน
มัดหัวจุก มัดหัวจุก นั่นเป็นกลมๆ อยู่หัวนี่
ครับ
นะ ย่างออกหน้าเฮาเพอเวอร์เพอเวอร์ อันผู้หนึ่งก็คือจะเด็กน้อยโบราณเฮานี่แม่งมัดหัวจุก
คือจะกุมารนี่บ่
ครับ
จุกกลมๆ อยู่หัวนี่ ค่ะ ผู้ละอัน ผู้ละานพุ่นล่ะ ห้าคน เต้น อันใส่อันโจงกระเบนนะ
ครับ
ค่ะ
บ่ใส่เสื้อ จุกมีแต่ผู้จ่อยๆ
ครับ
แต่หัวจุกนี่ เอ๊ะ จุกก็จุกคักจากกลมอุลูดอยู่
ครับ
ค่ะ
เลขไปเพิ่นก็บอกว่าเก่าเด้อ เพิ่นบอก 50 เพิ่นว่า
กุมารนั่นบ่คะ บอก
บ่ อันงูตัวเก่าน่ะแหม
โอ้ งูทองคำนั่นบ่คะ
งูทองคำตัวนั้นที่มันบอกตัวนี้ล่ะ
เห็นงูพร้อมในฝันนะบ่ครับผม
เออ ก็งูตัวนั้น เพิ่นคือตัวน้อยกว่าเก่าบัด
แล้วเพิ่นคดเป็นตัวเลขพร้อม
แม่น เพิ่นคดเห็นตัวเลขน่ะเป็น 8 ให้ 58 แล้วก็มาคดเป็น 50
ครับ
แล้วก่อนสิหายไปเพิ่นก็ว่า 50
50
ย้ำตัวเดียว
ก็เลยมาตรงกับฝัน
ก็มากองกับรถบ่าวเฒ่า
ครับผม
กลับเว้น 0550 แต่เน้นตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
จัดหนักแล้ว
จัดหนักแล้วครูบา
สั่งอีก สั่งนำ โทรไปสั่งนำมันพ่อใหญ่สายอยู่บริต
ที่เป็นขายลอตเตอรี่
เอาเบิด
เอาหมด 50
ก็โซ่ให้
เอาผมสั่งนำเจ
เจก็
แม่น
เอาเบิด แต่บ่เอา 05
05 ผมเอา
เออ 05
ก็เลย 50 เลยให้ครูบา
เออ
ค่ะ
เจเพิ่นว่าอยู่
เออ
เพิ่นว่า
สั่งนำเจ ที่แรกว่าเอาเบิดบ่ บ่เอาเบิด เพิ่นก็เลยเอาให้บ่าวเฒ่า
อัน 4 นี่ เว้าแบบตรงๆ เนาะ ครูบาหาเบิ่งของคนอื่น แล้วเอาหลักร้อยมาใส่
หลักร้อยมาใส่
เออ เว้าตรงๆ เฮาบ่มุสา
เอาหลักร้อยเพิ่นมาใส่
เออ เอาหลักร้อยโอกผู้ใดแม่นๆ มาใส่ซื่อๆ
ครับ
อาศัยเขาเจ้าซื่อๆ
อาศัยหลักร้อยเพิ่นแม่นๆ
แม่น เห็นหลายเจ้ามันแม่น ครูบาก็เลยจับ
ครับ
อาศัยตัวนี้ บ่แม่นเลขครูบาเด้ แต่อาศัยเขา เขาว่าเลขหลักร้อยไผแม่น ครูบาก็เอาดึงใส่ตัวนี้ซื่อๆ
หลักร้อยถ้าแม่นก็ 6 พุ้นแล้ว
6 ก็เอา 6 ใส่
658
อันนี้คือความคิดของครูบาเนี่ย
นะครับ
คือเอา 4 ใส่
ถ้าหลักร้อยก็คือของพระบวชใหม่พี่น้อง เอา 6 มาใส่
แต่ของเพิ่นก็มี 6 กับ 4 นั่นแหละ ค่ะ
แต่ครูบาน่ะมัก 4
แต่เป็นตัวรองของเพิ่นค่ะ
อันนี้น่ะเลข 4 นี่หลักร้อยบ่แม่นเลขฝันเด้ ค่ะ แต่เลข เว้าง่ายๆ ก็หาเบิ่งว่าผู้ใด โอ อันเจ้าใดหลักร้อยแม่นก็ครูบาก็เลยมัก 4 เอามาเสียบใส่ซื่อๆ แม่นไผมักหลักร้อยแม่นๆ ไปหามาใส่ก็แล้วแต่ แต่ครูบาคิดว่าตัวนี้มันสิเป็นลาง
ครับ
ในความรู้สึกนะ นี่สิเป็นบน
ครับ
ในความรู้สึก แต่หาเฮาเอาจังซี่ละ
ครับ เอาท่านผู้ชม
เป็นลาง
นะครับ ที่มา ครูบามาที่มาของสามตัว ครูบาเพิ่นก็เอาหลักร้อยอันใดแม่นๆ เพิ่นก็จับมาใส่ ใส่กับเลขฝันนี่เนาะพี่น้อง
งวดก่อนนั่นก็ฝันต่องวดปั๊บก็ได้ 85 กับ 43 หั่นแหละ แต่ 43 บ่อยากเล่า น้ำหนักมันบ่แน่นกับมันลามก
ครับผม
เว้าออก เว้าไปผัดเดียว จังซั่นจังซี่ ครูบาก็เลยซื้อเอาสู้เดียวซะ แล้วบ่เว้าลงคลิป
บ่เป็นหยังครับ งวดนี้เอาไหมนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เอาไหมนะครับ
ฝันน่ะหมากัดมือน่ะ ครูบาก็บ่ลง เขาว่ามันบ่ ย่านว่าอันนั้น
ครับ
ค่ะ
แค่เลขมันเข้าซื่อ มันบ่ฝันได้ปลานะ มันบ่แม่นเข้าตัวนี้ ห่ามันนี่มันบัง มันไปเข้า 43 ซื่อๆ เว้น
เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ ครูบาก็ฝันต่องวดนะครับ งวดนี้นะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลุยต่อ บ่มักก็บ่เป็นหยังครูบาว่า
โอ้ย
นะครับ
บ่มักก็บ่เป็นหยัง บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
เออ นะครับ ครูบาก็ฝันต่องวด
ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง
ครับ
เบิ่ง
งวดมันเข้าก็เข้าแล้วพี่น้อง งวดบ่เข้าก็คือบ่เข้า ครูบาว่านะพี่น้องเนาะ เอากราบขอบคุณขอบคุณครูบาท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้าบ่เข้าบ่าวเฒ่าก็มาคือเก่าแล้วพี่น้อง มาหาครูบาคือเก่านะครับ เพราะว่างวดแม่น งวดของครูบาแม่นก็แม่นนะครับ งวดบ่แม่นก็งวดบ่แม่นก็บ่เข้าแล้วพี่น้องนะครับผม แต่ว่า
บ่แม่นก็ซ่าง ขอแต่ให้ถืก
ค่ะ
อ่ะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ